70 แพทยสภามาจากไหนกันบ้าง
สองส่วน
ดูช่องซ้ายมือ ครึ่งหนึ่งหรือ 35
โดยตำแหน่งมาโดยตำแหน่งก็คือต้องมีตำแหน่งแหละถึงมาอยู่ในชุดนี้ได้15คนแรกเนี้ย
มาโดยตำแหน่ง ดูช่องขวามืออีก 35
มาจากการเลือกตั้ง
โอเค กลับมาที่ช่องซ้ายมือ
ค่ะ
35 แพทยสภา
โดยตำแหน่ง
หรือครึ่งหนึ่งที่มาโดยตำแหน่งประกอบด้วยใครบ้างครับ ส่วนผสมที่1
มาจากผู้บริหารสาธารณสุข3ผู้บริหารสาธารณสุขค่ะประกอบด้วยปลัดกระทรวงสาธารณสุขอธิบดีกรมการแพทย์และอธิบดีกรมอนามัย
ส่วนผสมส่วนที่2
มาจาก3เจ้ากรมการแพทย์ค่ะของทบทรและทอค่ะ
เจ้ากรมการแพทย์ทหารบกทหารเรือทหารอากาศ
ทหารเรือทหารอากาศ
ส่วนผสมที่3ครับ
1นายแพทย์ใหญ่จากสตช.โรงพยาบาลตำรวจ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ใช่ค่ะ
พวกกันกลมๆก็คือประกอบส่วนผสมส่วนที่2กับส่วนที่3ว่ากันที่จริงมันก็ส่วนเดียวกันนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
2กับ3รวมเป็น1ส่วนหรือส่วนเดียวกันก็คือ4เจ้ากรมแพทย์
กรมการแพทย์ใช่มีตำรวจด้วย
จาก4เหล่าทัพ
ใช่ค่ะ
บกเรืออากาศและตำรวจ โอเค
จริงรวมไปก็ได้นะ
ส่วนผสมส่วนสุดท้าย
อันนี้เลยค่ะ28คณะดีคณะแพทย์
28 คณบดี คณะแพทยศาสตร์
แพทยศาสตร์
จาก28สถาบัน
ค่ะ
จุฬาธรรมศาสตร์มหิดลรามาวากันไปประมาณนั้น28คณบดีคณะแพทยศาสตร์จากทั่วประเทศนะ
ทั่วประเทศ ทั่วประเทศเลยนะ ใช่ค่ะ 28 สถาบัน
ก็ 28 สถาบัน
ใช่ค่ะ
ชัดเจนส่วนนี้มาโดยตำแหน่ง
อันนี้ 35
ส่วนอีก35มาโดยการเลือกตั้ง
ค่ะ
มาจากการเลือกตั้งของหมอ ทั่วประเทศ
ที่เป็นสมาชิกแพทยสภาด้วย
เราเห็นส่วนผสมแล้วใช่ไหมครับ35มาจากการเลือกตั้งผมเข้าใจว่า ฝ่ายการเมืองหรือใครก็เข้าไป
กำหนดได้
control ยากสิ
อ๋อเหรอ หมายถึงเลือกโอเค
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
35มาจากการเลือกตั้งของหมอทั่วประเทศก็ครูบาอาจารย์ทางด้านหมอทั้งนั้น เห็นชื่อแล้วก็ซีดปากปูผ้ากลาถูกต้องไหมฮะหมออมร
ถูกต้องค่ะ
หมอประสิทธิ์ดังนี้เป็นต้นถูกไหมครับ
โอ้โหหมอดังๆเป็นระดับครูบาอาจารย์
ส่วนนี้35ไป control อะไรไป control อะไรเขาลำบาก
ไม่ได้แน่นอน
ไปชี้นำอะไรเขาลำบากถูกไหมครับ
ค่ะ
อีก35โดยตำแหน่งต้องรับกันเป็นข้าราชการ
ใช่ค่ะ
วัดใจว่าข้าราชการคนไหนกระดูกสันหลังแข็งแรง
อ่ะ
ถูกไหม
ก็กล้ายืนหยัดไงแต่ถ้าไม่ค่อยแข็งแรงก็ต้องดูต่อไป
ประมาณนี้ก็แล้วกันทีนี้ใน70กรรมการแพทยสภา กรณีที่คุณสมศักดิ์เทพสุทินเขาวีโต้มติ ถ้าแพทยสภาจะยืนยันมติของตัวเองต้องใช้เสียง
47ขึ้นไป
ก็คือ2ใน3
ใช่ค่ะ2ใน3คือ47ขึ้นไปจาก 70
2ใน 3 ก็คือ47ขึ้นไป
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะจาก70นะคะ
โอเครับทราบกันตามนี้นะครับ2ใน3นะ
ใช้2 ใน3
ต้อง 47ขึ้นไป ต่อไปนี้ แหล่งข่าวกล่าวว่า มีปฏิบัติการล็อก 60 หมอได้แล้ว มีการล็อกเสียง 60 หมอ
จริงๆก็ประมวลได้นะ35จากหมอเลือกตั้งกับ28คณบดีคณะแพทย์
เท่าไหร่
รวมแล้วได้ตั้ง63
63
คำนวณแล้วได้63ถ้าจัด2กลุ่มนี้มานะเดาได้อะ
กลมๆนะกลมๆนะ
เดาได้อะพี่ดนัยบวกแล้ว
ข้อมูลที่ confirm ที่ยืนยันได้จนกระทั่งถึงเมื่อคืนก็แล้วกัน
ค่ะ
ข่าวที่ยืนยันได้เมื่อคืนเขาบอกว่ามีการล็อกเสียง ได้60หมอแล้วล่ะ เป็น60หมอที่จะโต้กลับคุณสมศักดิ์เทพสุทิน
ใช่ค่ะใช้
ยืนยันมติเดิมลงโทษ3หมอ
ค่ะ
เพื่อให้ มติลงโทษ3หมอมันเอฟเฟกไปถึงคดีชั้น14พูดกันตรงๆ
ก็จะลงโทษได้ก็รอบนี้แหละมติรอบนี้แหละ
ถามว่า60หมอมาจากไหน
ค่ะ นี่เลย
ง่ายๆนะคุณเอา35 ที่มาจากการเลือกตั้งเป็นตัวตั้ง
35บวก 28
บวกด้วย28คณบดี
ได้63ค่ะ
ได้63ดังนั้นบอกได้เลยคุณทักษิณเหนื่อย
ค่ะ
เหนื่อย
เหนื่อยที่สุด
เหนื่อยที่สุด จบไหม จบนะ
ใครจบ <laughs> เราจบแต่คนอื่นเขาไม่จบ
มันต้องจบ ใครจบ ใครจบ
<laughs> ใครจบใครไม่จบ
มันมี เรื่องที่ไม่จบก็คือคุณทักษิณ ไปได้อ่านแชทไลน์ในกลุ่มหมอเขาได้อย่างไร
เดาไม่ยากนะ ลองดูดีๆคลี่ดีๆเดี๋ยวก็รู้ มันน่าจะหลุดออกมาได้ไม่ยากหรอก
กระซิบนะ
ว่า
แชทไลน์ในกลุ่ม แพทยสภาในกลุ่มสมาคมแพทย์ที่หลุดไปถึงมือของคุณทักษิณ เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้คุณทักษิณหยิบฉวยเอามาให้สัมภาษณ์ด่าหมอ
อืม
ตรวจสอบจริยธรรมชาวบ้านใช่ไหมตัวเองไร้จริยธรรมเสียเอง
อืม
ไปด่าผมในไลน์กลุ่มแน่ๆคำถามก็คือ
อืม รู้ได้ไง
และข้อความในไลน์กลุ่มมันหลุดไปถึงคุณทักษิณได้อย่างไร
ไม่ยาก
เอากันอย่างนี้
ไม่ยาก
มันหลุดมาจาก กรรมการแพทยสภา1คน
ที่
ที่มาโดยตำแหน่ง
เออ
ผมกระซิบได้แค่นี้
เออ
35 แพทยสภาที่มาโดยตำแหน่งประกอบด้วย ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขประกอบด้วย4เจ้ากรมแพทย์4เหล่าทัพ
อืม
ประกอบด้วย28คณบดีคณะแพทย์ทั่วประเทศ
อืม
ต่อไปนี้คือคำถาม
อุ้ยมีแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจด้วยอืม
ก็นับ4ไงก็ 4เหล่าทัพไง
อืม โดนลงโทษด้วยเปล่าเนี่ยไม่รู้นะอืม
คืออย่างนี้แต่ที่หลุดไม่ใช่แพทย์ใหญ่
อืมไม่ใช่
ไม่ใช่เอาช่างมันเถอะพอละจบ
อืม
ไปหากันดูเอง